สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ploenploen happy channel อีกแล้วนะคะเย่วันนี้นะเพลินก็จะมาแกะกล่องสุ่ม babythree v สี่ กันอีกแล้วนะคะ เป็นแบบผลไม้เนาะคราวนี้น้องเพลินๆเนี่ยสั่งมาสามกล่องเลยเนาะให้เดี๋ยวให้เพื่อนวันเกิดอีกกล่องหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือกล่องนี้ เดี๋ยวเรามาแกะสองกล่องนี้กันก่อนนะ โอเค เดี๋ยวดูว่าเราจะได้อะไรก็คือตัวที่น้องเพลินๆอยากได้นะคะ ก็คือสองตัวนี้นะคะสตรอเบอรี่กับตัวนี้นะน่าจะเป็นแอปเปิลนะน่าจะใช่ว้าวไปดูกันแล้วก็มี secret ด้วยนะไปเราฉีกกันเลยเนาะคราวนี้เราก็จะบอกว่าจะฉีกไม่ขาดแต่มันก็ขาดอยู่ดีไม่เป็นไรนะทุกคนช่างมันเถอะแล้วก็จะไม่ดูการ์ดเหมือนเดิมนะคะสุ่มเองเลยนะนี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อนดูว่าจะได้ยังไม่ทันฉีกเลย
<laughs> ตก คิว ซี ซะงั้น
แป๊บนึงแป๊บนึง
one two
แป๊บนึงตากิ้งไม่ได้มามาดีใจมาดีใจ
เบื่อตากลิ้งแล้วไง ไม่เคยได้ตาอื่นเลย
หนึ่งนะโอ้ยมีมีสองจุกสองจุกสองจุก
สองจุกอะไรอ่ะ
สองจุกเหมือนเหมือนจะได้ตัวตัวเนี้ยแบบแบบที่มันมีก้านด้วยอะตัวตัวนี้ตัวนี้หรือว่าตัวนี้
เอ้ยตัวเดิมเหรอ
ไม่ตัวเดิมหรือได้อันนี้
อ๋อ โอเค โอเค
ไม่รู้จะได้ตัวนี้ตัวนี้หรือว่าตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนวันทู
โอเค
ท
one two three
อยากได้ตัวที่น้องเพลินอยากได้ อันนี้คือตัวที่น้องเพลินอยากได้ปรารถนาสมจริงตัวที่น้องเพลินอยากได้เฮ้ยกลิ่นเฮ้ยกลิ่นลองลองดม
เฮ้ยมันน่ารักดีเนาะแต่ขอแนะนำว่าไม่ต้องไปแกะหน้าแล้วนะคะ กลัวมาก เพราะบางทีสลัก
กินแบบจี๊ด
สลักมันแน่นแล้วแกะหน้ามาแล้วมันใส่
อ่ะ ตัวที่น้องเพลินอยากได้
ใส่กลับไปไม่ได้
ดูแก้มน้องสิคะ
ไหนมาดูหน่อย
น้องตาโกดอ๊อกอ๊อก
ไหนตาโกรธขอดูหน่อย
ตาโกด
ตาโกรธเหรอ โอเค
โอเคเดี๋ยวดูว่าน้องมีการ์ด
อ้าว
โอ้
ไหนมีการ์ดไหม
นี่
เอาการ์ดมาดูซิเหมือนกันไหม
น้องคือแอปเปิ้ลว้าว
อ่ะ ชูพร้อมกันเลย
แล้วก็มีสายให้ด้วยตัวนี้เป็นน้องปลานะคะเป็นปลาน้องสีม่วง
โอเค
เขาแถมสายมาให้ด้วยไปเดี๋ยวไปดูอีก